ขึ้นไหมคะวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
อะไรหายไหมคะ
เห็นบ่
บัญชี
เขาลุ้นระทึกอะไรกัน
ความในใจบ่
อะไรหายไหมคะที่บ้าน
กฐิน
ถ้า
นอกนะ
และ
ซื้อสอง
ไทไทย
นายวัน
ตัวก็ถือสองตัวจังว่า
บ้านนอกนะ
จันทวงศ์นะครับ
อัน เมื่อคืนนี้
และนาย
อ่า
เอ่อผมมารถมันอาบน้ำเป็นสภาพอย่างเรียบร้อยเลยบ่
สำริดนะครับ พงประสิทธิ์ศักดิ์นะครับ ทอด
มาเบิ่งอัน
สามสิบตุลาหกสี่นะครับ
โทรศัพท์เจ้าของ
เออ
เป็นได
เอ๊ะโทรศัพท์เฮาหายไปไสเนาะ
กฐินต้นที่เจ็ด
เครื่องหนึง
ถิ่มไป
อ่า
นะครับ
ใส่บ่แม่นถิ่มอยู่บนมั้งอยู่หมู่บ้านน้ำท่วมพุ่นละมั้ง
วัดป่าหนองแก้นะครับ
อ่า
เมื่อขึ้นไปขึ้นมาโลด
ธกสสาขาโคกศรีสุพรรณนะครับ
คิดทบทวนแล้ว
ศูนย์สอง
อ่า
พุ่นละอยู่หม้องหมู่บ้าน
ศูนย์
เกาหัวน้ำเกาหัว
น้ำท่วมพุ่นละ
ไปเฮ็ด
ทบทวน
อ่าคิด
แต่น้ำท่วม
หนึ่ง
คิดคิด
ตอน
เก้า
บอก
เกา
ศูนย์
ตอนลงเรือนั่นล่ะข้อยว่าตอน
หัวน้ำ
อ่า
ลงเรือน่ะจะก้าวแล้ว
หก
อ่าอ่า
ลงเรือแล้วมันสงสัยตกอยู่เรือน่ะต้อง
แปดสาม
อ่าอ่าโจกออกมา
ไปถามเขา
กระกระเป๋า
มึงดูมัน
แปดสองนะครับ
นี่ดีอย่าง
อ่าอ่าเป็นอะไร
บ่เคยปิดเนี่ยบ่เคยปิดเนี่ย
อ่ากระเป๋านี่ดีอย่าง
เขาบ่ค่อยปิดเนาะ
สามสิบตุลา
แล้วเฮีย
ใส่เข้ามานี่หมุนมาทางนี้ก็โอเค
แม้นแตะคอยก็ยังมีคอยปีกระเป๋า
อืม
วันนี้อ่าทางนี้ก็หมุนมาทางนี้ก็โอเคอยู่
ต้นกฐินต้นที่แปดนะครับ
บ่ดีจั่งใดกระเป๋าใบละ 7,000พู้น
วัดถ้ำผาป่องนะครับ
ครับผม
กรุงไทย
วันนี้เฮาก็โอเค มันมันล็อกได้สอง
พระ
พี่ออก
อย่างเนาะ
7,000
อ่าอ่า
พี่ออกให้อะ
สันติ
เฮาก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะมันสิไปตกมันหล่นตอนไหนนะ
ก็ ค่อยค่อยบอกเจ้าแล้วเอาให้ค่อยค่อยไม่เอาค่อยเอาให้
โอ้
หนึ่งสอง
ไทยบ้านนอก
แต่พอมาคำนวณเนี่ยถ้าจะตกจากกระเป๋าเนี่ยเพราะว่าผม
หนึ่งสามสาม เจ็ดหนึ่งหก
บางถ้าบางบางเทื่อนี่ผมผม
หกนะครับ
กระเป๋าโค้ช
เออผมผมล็อกกึ๊บนะ
ทอดวันที่สองตุลา
โอ
แน่นเลย
้ อ๋อ
เออโยนไปก็บ่เป็นหยังอันนี้นะขอแต่อย่าหลุดอย่าหลุดมือนะ
โอ้
ตลาดเทศบาลนะครับ
เออ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยมันคำนวณโอ้ยหมองนั่นหมองนี่
กรุงไทยนะครับสาขากันทรีนะครับ
บ่มีดอกที่จะ
นอนหลับบ่นอนหลับบ่
ที่จะหลุดจากกระเป๋านะ
สี่
นอนหลับบ่เมื่อคืน
บ่มี
เออ
สามหก
แต่เมื่อกี้ก็บ่มีคนทักก็ต้องมีแนวหล่นล่ะเมื่อกี้นี่
หนึ่ง
ครับ
ศูนย์
เจ้าหูดซิบ
พอหลังจากหันมาเป็นที่เรียบร้อยรถ
บ่แม่นยางมามีหยังหล่นน้ำทาง
หกแปดหก
โทรศัพท์ไปหาโทรศัพท์ไปหาเจ้าของนะโอ้ไทยบ้านนอกคือบ่หลับจะเคลื่อนเนาะตัวไกล
ทอดยี่สิบสี่ตุลานะครับ ก็คือ
เออ เออ
เออโทรไปตืดตืดอยู่
ติดบ่
บัญชี
อ่า
ทีแรกก็ตืดตืดอยู่นะ
บัญชีนะครับ
อ่า
มาโทรไปอีกวันหนึงรถ
บัญชี กฐิน
มิ
บ่มี
แต่ละ
สมอย
หมายเลขที่ท่านเอื้อนแล้วว่านี่
แต่ละอะไรนะ
เออเออ
สงสัยแบตเบิ
แบตเบิด
แบตหมด
ดนะ
แบดเบิร์ด
เออ
อ่า
ไม่สามารถติดต่อ
นี่ก็ตา ตาก็จะ
ครับผมประมาณนั้นล่ะ
บ่แม่นเออบ่แม่นว่า
เอาไปให้ดูได้นะครับ
อ่า
นั่น
จากหนึ่งไร่หนึ่ง
วันนี้รถคำนวณอันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระพระโทรมานมัสการปานนี้เด้อ
ครับ อันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับ
ครับนมัสการพระอาจารย์ครับผมไทยบ้านนอกเด้อครับ ผมขออนุญาตรับโทรศัพท์นะครับ ผม
อยู่อยู่ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นอยู่อยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอจังหน่อยนะครับ ผมเดี๋ยวอย่างไรผมจะเอาโทรศัพท์ไปมอบให้กับเพิ่นนะครับ ผมพระอาจารย์โทรมาจากไสก็ครับ
เอา
โอ้ครับผมนมัสการครับอาจารย์ครับผม ครับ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 
อาจารย์แล้วอะ
นมัสการพระอาจารย์
อืม
สามหมื่นกว่า
เอามา
สาธุ
อ่าสาธุ
สาธุ
ก็เนี่ยทำไปเรื่อยๆ
เอามาคิดมาทวนวันนี้มาคิดมาทวน
อืม
มาคิดมาทวนอีกดูโทรศัพท์ค่ะ
นะโอ้โทรศัพท์บ่
ป้าเอาไว้แต่สารคาม
จ้า
คันสมมุติว่าสม
สิคิดว่าสิป้าไว้โดยใส
สมมุติว่าโทรศัพท์ตกน้ำเนาะ
อย่าสมมุติไหมล่ะ เรื่องจริงเลยไหมมันเป็นเรื่องจริงได้เนี่ยบ่ได้สมมุติได้นี่นะ
อ่า คือ ครับผม
เจ้ายังหาโทรศัพท์เจ้าบ่เห็นอยู่ได้นี่นะ
แม่นครับ
อืม
ยังหาบ่เห็น
สิได้คืนมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ถ้าสมมุติว่าตกน้ำบ่แม่นสมมุตินะสมมุติเรื่องจริงว่าตกน้ำตุ้ยลงไปนะ
อย่าสมมุติอย่าสมมุติมันต้องเป็นเรื่องจริงอันนี้นะ
มันก็ต้องหายไปเลยเนาะมันสิบ่มีสัญญาณตอบรับเลยนะ
เออ
เออ
อืม
ตั้งแต่แรกเฮาคำนวณอู้อยู่สารคามคือสิบ่เฮียว่ะ
อย่า
อันนี้
ถ้าเฮียอยู่สารคาม
ความความความน่าจะเป็น
อันนี้
อ่า
อ่า
โทรโทรหาแล้วบ่โทรหาแล้วบ่
โทรโทรตอนนึงครับอันสมมุติตา
โทษเดี๋ยวนี้มั้งโทษเดี๋ยวนี้มั้ง
เอาโทษมึงรู้ตัวนี้นะโทษมึงรู้ตัว
ลองโทรมั้ง
โทรโทรโทรบังดูโทรบังดูมันสิดังขึ้นอยู่สายโทรบังดู
นี้ เอาโทษมึงดู
โอ้ขอยบ่เชื่อเจ้าว่าเจ้าโทรน่ะ
อืม
เอาโทรมึงดู
วันนี้
ตัวหน้าตัวหลังให้นะบ่เห็นอยู่นำน่ะตัวเด้อนี่
หาว่าเสือ
วันนี้พอ
ฮะ
สมมติว่าต้มน้ำนี่จบเลยมันสิบ่มีอัน
เออ
บ่มีสัญญาณบ่มีสัญญาณนะ
ปิดทีแรกไหมครับผม
โทรดูโทรดู
อ่ะโทรหาอีกรู้บ่แม่นเขาอันนั้นหรอบ่
ก็ข่อยอยากจะฟังแตะโทรอยู่
เบอร์โทรศัพท์อยู่ไสเนาะ
จักเบอร์ใดละบาดเนี่ยเจ็ดแปดเครื่องลุงจิมว่าจักกี่ไทยบ้านนอกใดแล้วเนาะบัดนี้นะจำเบอร์เจ้าของได้บ่แปดเครื่องพู้
บ่ คันลงท้ายว่าเด้อน่ะแม่นโลดผู้นี้
อะไรนาเกียนาเกียลุงจิมบอกมีนาเกียนะ
เสียหลาย
ไม่ไม่รู้แต่พูดถึงว่าแกจำเบอร์แกได้
เอานี่โทรหาเครื่องตรงนี้
โอ้อันนี้ อันนี้นี่อีกเบอร์หนึงอันนี้
อ่านเห็นบ่นั่น
แสดงว่าจำไม่ได้
เห็นบ่
โทรหาเครื่องใกล้
อันหลายคือ
แสดงว่า
ตัว
ถ้าเกิดเครื่องอยู่ในกระเป๋าแบตหมดแล้วก็โอ้ยหาบ่เห็นโทรศัพท์ข่อยอยู่หั่นล่ะหาบ่เห็นน่ะ
เบอร์อย่างเนาะบัดนี้
อ่าน
อ้าว
เอาออกมามันจะเครื่อง
เอา
เอาออกมาบ่รู้มันสักอันสักเครื่อง
เดี๋ยว เอาโพยมาจ่ายมาเบิ่งซะก่อนเบิ่งโพยมาซะก่อน
เอาโพยมาบ่
อ๋อ ค่าค่าใช้บริการ
โอ้ต้องโจดไว้ต้องโจดไว้
โอ้เบอร์ใดเอาเบอร์ใดเอาเบอร์ใดเอา
บินบิน
ธรรมดาเลย
ดูบิน โอ้ดีแท็กก็มี
ที่แทบอยู่นี่มิดเลยอยู่นี่
มี
อาจจะไม่ได้เขียนไว้แบบว่าเบอร์นี้เบอร์นี้เคิร์งนี้เคิร์งนี้ไม่ได้เขียนไว้บ่
เขียนไว้อยู่ แต่ว่าจะเขียนไว้ใส่ละ
โอ้
หายไปใส่ละบาทนี้เบอร์นั่นละ
เบอร์หยังบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์เพนเลยเนาะ
ใส่เครื่องใดจะโทรหาเมื่อวานนี่
อันนี้ของเก่ายังไม่ได้จ่ายเพิ่นดอกอันนี้
เจ้าเอาเครื่องใดโทรเมื่อวานนี่นั่น
ร้านคือหลายเดี๋ยว
อันนี้ของเก่าอันนี้
อ๋อ
ใส่เจ้าเครื่องใดโทรเมื่อวานนี่นั่น
ดูบินแล้วไม่ต่ำกว่าหกเบอร์แล้วเนี่ย
บ่บ่อันอันเก่าหั่นละมันลายบินยังค้างเพิ่นยังไม่ได้จ่าย
อ๋อ
โอ้ยเจ้าหนี่ตามฮอดเฮียนซะเนาะมันเอาออกมาบัดนี้
อือฮึ
ไม่ไปฮอดกระท่อมทำใจแล้วเนาะ
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับขอบคุณ
เออ เบอร์นี่ล่ะนี่ คือสิแม่นเบอร์นี่นะ
มาโทษบ้าง
ครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามขอบคุณครับ
ฮอดแปดที่แล้วนั่น
สวัสดีครับ
ยังบอกว่าได้แปดนาทีได้หกนาทีหนึ่ง
อ่านอ่านในนี่ได้แล้ว ตาอ่านในเลขบัญชีนะเออ
ได้หกนาที
ใส่เบอร์ใดบัดนี้อ๋อเบอร์โทรศัพท์ก็บ่มีบัดนี้สิหาเบอร์เจ้าของตัวนี้กดเทื่อละตัว
เอาคือติด
เอ้อ
คือว่ามีเสียง
อยู่ไสล่ะ
ฟังเสียง
เอา
ไม่ได้เปิดเสียงบอกเครื่องนั้น
จัก
อยู่ใส
อยู่ใน
เอามัน
บ่โทร
กระเป๋า
คือติด
โทรโทรไปเทื่อนึงมิดอะได
มิดบ่
อืม
มึงโทรมาอีกนี่น่ะดัง
ผิดเบอร์เออโทษผิดเบอร์แล้ว
อืมบ่แม่น
ไปตกใส่บุเนี่ยนะ
นี่มันดังตืดๆอยู่พุ่นเลยอยู่หมอนพุ่น
ฮะ
ฮะ
พูน
เอ้า
มันคือไปดังอยู่พุ้น
ตืดๆอยู่พุ่น
ฮะ
เอ้า
เฮ้
เอ้ย
แม่นบ่ฮะ
เฮ้
เอาข่อยว่าแม่นของข่อย
ทบนก อีหยัง
บ่แม่น
โอ้
อีหยัง
ติ
ไทยบ้านนอกน่า
ทบนกน่ะชื่ออีหยัง
น่าตื่นมากครับนี่
ทบนก
ไทยไทยบ้านนอกครับ
ฮะ
โอ้โห
ไทยบ้านนอก
ครับไทยบ้านนอกเด้อฮัลโหลสวัสดีครับผมไทยบ้านนอกเด้อ
นี่เด้ติดอยู่หมอน
อ่าโทรศัพท์นี่สละสิทธิ์แล้วบ่นี่
โอ้
ฮะ
ร้องลั่นเลยเมื่อกี้
ครับผมก็ขอบพระคุณนะครับ
เย่เลยโอ
ผมผ้มหลงลืมโทรศัพท์ตกหล่น
มามาซาดไว้แล้วมาซาดไว้ทำทาลืมเลยนี่มัน
โอ้ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ที่เก็บไว้ให้นะครับ ผมเดี๋ยวจะซื้อขนมไปให้นะครับ
ต้องมีขาค่ายด้วยเนี่ย
อุ้ยดีใจดิ
เพิ่นแม่นไปแล้วทบนกศูนย์ห้าเพิ่นว่า
เบอร์ที่ห้าบอก
รถ
อ่ะอ่ะอาจารย์เอ็มพูดให้ฟังอ่ะเฉลยเฉลยให้ไทยบ้านนอกฟังหน่อยจ่าเอ็ม
พอ อยู่สารคามเนาะถ้าสมมติตกจุ่มนี่จบเกมเลยอยู่สารคามนะ
ดูเอาให้ย่าดีกว่าย่าเป็นคนเจอ
อันอันอัน
เลข
อันนั่นเจ้านะโทรศัพท์เจ้านะคอยว่ามันแม่นโทรศัพท์มันโกขี้โกขี้ดินบักลอกอยู่
ครับ โอ้ย
จมน้ำเนาะ
จมลงไปในดินเลย เพราะว่ามันอยู่ในรถเจ้าลงรถแล้วมันตกลง
ใส่ได้
โอ
มันตก้ลงแล้วคนคนก็เย็บไปเย็บมามันก็แปะลงไปเลย
เออมีห้อยเหยียบพร้อม
ของ
เยี่ยมผม
เย็บพร้อมจมดิน
จมดิน
อิหยัง
เลย
มีห้อยเหยียบจมดิน
ของ ของไทยบ้านนอกโอเคบ่
เออเคืองนี่แหละ แล้วก็เลยย่าก็เลยเอา
ของไทยบ้านนอกโอเคบ่จะว่าเมื่อกี้นี่
ฮะ
ครับผม
มันเลยเลยเอาออกมาเอาออกมาไปเอาเสื้อ
โอโอเคแปลว่าหยังโอเคแปลว่าหยังโอเคแปลว่าอะไรลิซ่า
ไม่ใช่
อืมลิชา
วันนี้ค่อยเราออกมาแล้วไปเอาเสื้อมาเซ็ต
ตกลง
เออโอเคแปลว่า
ครับผม
ค่อยเราว่าขี้ห้างแล้วไปแล้วเราจ่าเอ็มว่ายังไม่ตายยังอยู่
แสดงว่าของไทยบ้านนอกโอเค ของไทยบ้านนอกตกลง
อ๋อยัง
ย่าย่า
ก็เลยเอา
อยู่เนาะ
ชิใช่ไหม
มาสาดเบิ่ง
ยังอยู่
ย่าชิ
อ๋อก็
โอ้นึกว่าเครื่องจะน็อกก็ไม่น็อก
จ้า
ขอบพระคุณคุณป้านะครับผมที่
อืม
มีรอยเหยียบด้วยน่าจะเป็นรอยเท้าของ
มีหูทิพย์ครับ
อ่าสงสัยรอยเท้าตัวเอง
คือคือ
ตัวเอง
นั่นแหละเหยียบลง
เอ่อคือตอนเก็บของลงรถเนาะ
ตัวเอง
แมน
คือหลังจากที่มาเมื่อคืนมากับพอดีส่งแมงกะบี้เสร็จเรียบร้อย
แต่ว่ามันดีมากนะโทรศัพท์นะเพราะว่าเหยียบแล้วก็มันยังไม่ตายมันไม่มีอะไร
ฮะ
โอ้ยังไม่ทันตายว่า
เลย
เอากล่าว
โทรศัพท์
เออมันบ่ตายเหยียบมันก็ยังบ่
ขอบกล่าวขอบคุณผู้ที่พบ
โทรศัพท์ปันเจ้าว่า
ตาย
พบโทรศัพท์นะครับ
ตาย
กล่าวขอบคุณ
ฮะ
ครับผมในนาม
โทรศัพท์โทรศัพท์บ้านย่าชีมีชีวิต
เออมีชีวิตเหยียบมันก็บ่ตาย
ครับผม ก็ในนามไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผมผู้ที่เห็นโทรศัพท์นะครับ ค้นหาแล้วนะครับ เป็นคุณย่าชิ
อย่าสิเขาจะมาค้านเอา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 
นะครับผม ย่าชิเบิ้ลนะครับ
ย่าซี่เป็นคนเห็นอยู่ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้
อ่าย่าชี้เอาพูด
ครับผม
เพราะว่าจะได้กว่าบ่เห็นเนาะจะไป
ชื่อเลย
ครับ
ว่าย่าซี่เนาะย่าอายุสัน
เด้อคุณย่าชิเด้อขอบคุณหลายๆนะครับที่
จ้า
มีหูทิพตาทิพย์มองเห็น ก็เราขึ้นปุ๊บอยู่เนาะคือที่แรกเขากับคิดอยู่ว่า เออยังขอบคุณมาจบขอบคุณซะก่อนเด้อขอให้คุณย่ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
บ่ลงจากเทียมือ
จ้
ครับ
ก็ได้
เออเจอเจริญรุ่งเรืองแล้วก็
า
บ่ฮอดร้อยปีแล้วเอาลงไวๆแหน่
อ่า ครับผมมีความสุขกายสุขใจตลอดไปนะครับผม
มือน่ะเอาลงน่ะอายุบ่ฮอดร้อยปีนั่น
จ้
เอาลงมือนั่น
ครับ
ขอบคุณครับ
า
เราสิบ่ฮอดร้อยปีเราสิอยู่ฮอดร้อยปีเด้อหั่น
ครับผม
โอ้บ่เอา เข้มดินขี้เราก็บ่เอา
แม่น
ค่ะเดี๋ยวยังไง
ปล่อยก็บ่ให้ปล่อยก็บ่ให้ฮอดฮอดร้อยปี
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณ
ย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ติดเหลืองแล้วบาดนี้โอ้ย
ค่ะ